ประเพณีที่เรียกว่า Wagah Ceremony เขายกขากันเอาธงลงพร้อมกัน แล้วก็แสดงฮึดฮัดฮึดฮัดใส่กัน อันนี้เป็นการลดแรงปะทะเฉยๆ อเมริกาทรัมป์เขาก็ออกมาทวีตว่าเนี่ยสองประเทศนี้อินเดียปากีสถานอ่ะเขาจะหยุดรบชั่วคราวเขาจะไม่ยิงขีปนาวุธใส่กันแล้วนะ เพราะว่าเนี่ยฉันอ่ะไปคุยมาแล้วฉันเป็นตัวกลาง
ตลอดอะ
ใช่ แล้วทีนี้ทางปากีสถานกับทางอินเดียเขาก็ออกมาว่าไม่เกี่ยวเลย ซึ่งถ้าไทยทำกับกัมพูชา ไม่แน่ใจอะ่ะ มันจะมีประเพณีหนึ่งอะค่ะ จะอยู่ที่ชายแดนของทางอินเดียแล้วก็ปากีสถาน พอเปิดประตูปุ๊บ ในช่วงทุกๆหกโมงเย็นเขาจะเอาธงลง เปิดประตูปุ๊บ ทหารทั้งสองฝั่งวิ่งเข้าหากัน แต่ว่าไม่ได้เกิดการปะทะจริง แต่เขาจะกดข่มฝั่งตรงข้ามด้วยการยกขาสูงๆ ยิ่งสูงจนถึงหัวเท่าไหร่จะยิ่งดี กระทืบเท้า พูดเสียงดัง ตะโกนเสียงดัง แล้วก็จับหนวดเหมือนแบบ
อา
ประมาณว่า
ๆ ๆ
ประมาณฉันฉันเท่กว่าฉันหล่อกว่า แล้วหลังจากนั้นนะคะข้างฝั่งอ่ะก็จะมีประชาชนมานั่งเฮเชียร์กัน โดยทางฝั่งของอินเดียเนี่ยจะตะโกนว่าภารัตมาตากีชัย ก็คืออินเดียจงเจริญ ส่วนปากีสถานได้ยินปุ๊บเขาก็จะพูดประมาณว่าปากีสถานซินดาบาดก็คือปากีสถานจงเจริญ ซึ่งอันนี้เราเราดูแล้วเหมือนเป็นการโต้แย้งข่มกัน
ข่มกัน
แต่จริงๆแล้วอะค่ะการทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือเป็นการลดการปะทะของทั้งสองประเทศ อย่างที่เรารู้กันเนาะไม่ว่าจะเป็นอินเดียหรือปากีสถานเนี่ยเคยตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษเมื่อปีหนึ่งเก้าสี่เจ็ดแล้วโดนปลดออกมาพอปลดออกมาเขาก็เหมือนประมาณว่าต่างคนต่างอยู่
อืม
แต่ว่ามันก็จะเกิดข้อพิพาทตรงกลางก็คือพื้นที่พิพาทคือแคว้นแคชเมียร์ที่ล่าสุดเราได้เห็นข่าวเนาะ
อืม
ที่อินเดียยิงขีปนาวุธใส่ปากีสถาน แล้วปากีสถานก็ยิงกลับในวันถัดมา ด้วยข้อพิวาทที่ว่าอินเดียเขาหาว่าปากีสถานฆ่าคนของเขาในเขตพื้นที่แคชเมียร์ ซึ่งถามว่าพื้นที่แคชเมียร์เนี่ยคืออะไร พื้นที่แคชเมียร์อย่างที่บอกเนาะมันเป็นพื้นที่พิพาท ก็คือตอนนี้อินเดียจะควบคุมอยู่ที่ประมาณสองส่วนสามของพื้นที่ แต่ปากีสถานนะคะจะควบคุมหนึ่งส่วนสามของพื้นที่ ปากีสถานเขาเชื่อว่าแคชเมียร์เป็นของเขา แต่ว่าเหตุผลน่ะก็คือคนปากีสถานเนี่ยเขาจะนับถือมุสลิม แต่อินเดียเนี่ยจะนับถือฮินดู คนในแคชเมียร์ตอนแรกค่ะจะเป็นชาวมุสลิม แต่ผู้นำของแคชเมียร์เนี่ยเขานับถือฮินดู ดังนั้นแล้วมันก็เลยไปเข้าข้างอินเดียซะส่วนใหญ่ แต่ปากีสถานเขาก็ไม่ยอม อันนี้ก็เลยเกิดเป็นเรื่องที่แบบถกเถียง
อืม หลายสิบปีแล้วเนาะ
หลายสิบปียาวนานมากจริงๆแล้วค่ะการทำประเพณีที่เรียกว่า Wagah Ceremony ก็คือตรงที่เขายกขากันเอาธงลงพร้อมกัน แล้วก็แสดงฮึดฮัดฮึดฮัดใส่กัน อันนี้เป็นการลดแรงปะทะเฉยๆ แต่ว่าการทำประเพณีเนี้ยมันจบสิ้นลงหยุดชั่วคราวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
อืม
โดยที่ว่าอินเดียเริ่มโจมตีขีปนาวุธใส่แล้วก็ประเพณีนี้จริงๆอ่ะทำมาหกสิบหกปีแล้วนะ
อืม
แต่ว่าเพิ่งมาหยุดแล้วก็หยุดชั่วคราวว่าไม่รู้จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ แต่ว่าเมื่อวันที่สิบพฤษภาค่ะ อย่างที่เราเห็นเนาะก็คือ ceasefire อเมริกาทรัมป์เขาก็ออกมาทวีตว่าเนี่ยสองประเทศนี้อินเดียปากีสถานอ่ะเขาเขาจะหยุดรบชั่วคราวเขาจะไม่ยิงขีปนาวุธใส่กันแล้วนะ เพราะว่าเนี่ยฉันอ่ะไปคุยมาแล้วฉันเป็นตัวกลาง
ตลอดอะ
ใช่ แล้วทีนี้ทางปากีสถานกับทางอินเดียเขาก็ออกมาว่าไม่เกี่ยวเลยที่เราหยุดกันเพราะว่าทางทหารนะเราคุยกันว่าโอเคมันเกิดความเสียหายคนเจ็บคนตายเยอะเราก็จะยุติตรงนี้ก่อน แต่ว่าประเพณี Wagah Ceremony เนี่ยจะเกิดขึ้นอีกไหมอันนี้ก็จะต้องมาดู ข่าวอัปเดตอีกทีหนึ่งแต่ณตอนนี้ค่ะหยุดชั่วคราวไว้ก่อนเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะหยุดยิงขีปนาวุธใส่กันเนี่ยแต่ว่าความตึงเครียดก็ยังมีอยู่
อืม
คนที่อยู่ในแคว้นแคชเมียร์เขาก็จะยังไงจะใช้ชีวิตยังไง
จริงๆเราก็ควรที่จะใช้ประเพณีนี้เหมือนกันนะ เอามา adapt ใช้
อืม
เพราะว่าเรายังมีข้อพิพาทระหว่างเขาพระวิหารกับกัมพูชา ลองนึกดูว่าถ้ามันมี <laughs> มีทหารกัมพูชาเนาะ แล้วก็ทหารไทยเนาะออกมาทำสิ่งเนี้ยคล้ายๆกันอ่ะเออ
อืม
มันจะลดข้อพิพาทไหม
ก็อาจจะได้แต่ว่าอาจจะนานเหมือนอินเดียกับปากีสถานหรือเปล่าก็ไม่รู้และส่วนหนึ่งอะค่ะที่เมืองอัตตาลีของอินเดียแล้วก็เมืองวากาของปากีสถานเนี่ยมันจะเป็นแถบชายแดนเนาะเขาก็จะทำประเพณีขึ้นมารู้ไหมว่าตรงนั้นมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเลย
อืม
tourism เลยนะคนเหมือนแบบเป็นแลนด์มาร์กเลยว่าฉันไปสองประเทศนี้ฉันจะต้องไปดูประเพณีให้ได้ซึ่งถ้าไทยทำกับกัมพูชาไม่แน่ใจอะ sensitive มากนะตรงนั้นอะอืมอืมจารย์จะไปเรียนกันยาแล้วค่ะ
เออใช่ไหม
ไอเอลไม่ถึงสักทีสอบเท่าไหร่ก็ไม่ได้ทำไงได้บ้างอะคะ
ที่ บี เอ ซี ครับ British Academic Center เราทำหลักสูตร Joint Master Program ไม่ใช้ ไอ เอล เรียนปอโทต่างประเทศที่ประเทศอังกฤษและนิวซีแลนด์ เราทำมาแล้ว สิบ ปี มีทั้งหมด ยี่สิบห้า รุ่น นักเรียน alumni กว่า พัน คน หลักสูตรนี้นะครับ Joint Master เรียนปอโทที่ไทยก่อนเพียงสาม
Wow.
เดือนเท่านั้น สี่ วิชา พอเสร็จปั๊บ transfer credit ไปที่มหาลัยที่ประเทศอังกฤษและนิวซีแลนด์อีก แปดถึงเก้า เดือนจบที่สำคัญย้ำนะครับ ไม่ใช้ ไอ เอล ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเป็นกลุ่มมันอุ่นใจกว่าสมัครเลยครับ
เยี่ยม
เล่าหน่อยพี่อยากฟัง